การทำหมันนานๆเนี่ยต่อไปจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ
ก็การทำหมันชายนี้เรียกว่าไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าหมันหญิงเนาะ ก็คือผู้ชายทำหมันน้อยก็มีทำอยู่นะคะ
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ค่อนข้างน้อย การคุมกำเนิดเนี่ยนะคะ ในประเทศไทยหรือในทั่วโลกเนี่ย ยังเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายหญิงเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ฝ่ายชายก็จะมีการคุมกำเนิดโดยการทำหมันแต่จำนวนน้อยหรือสวมถุงยางอนามัย
อืม
ซึ่งก็จำนวนไม่มาก ไม่มากนักเท่าที่ควรนะคะ ในการทำหมันในชาย อันที่จริงตามทฤษฎีทางการแพทย์แล้วไม่มีผลเสียต่อสุขภาพใดทั้งสิ้นนะคะแต่ก็พบว่ามีเรื่องหนึ่งก็คือว่าในเลือดของฝ่ายชายนั้นจะมีภูมิต้านทานอสุจิอยู่
อืม ค่ะค่ะ อืม
เขาก็เชื่อว่าตัวอสุจิเนี่ยจะเล็ดลอดไปใน มี มีการเล็ดลอดในเลือด หรือก็เกิดภูมิต้านทานขึ้นมา แต่ยังไงก็ตามมันไม่มีอันตราย
ค่ะ
ไอ้ภูมิต้านทานที่ตรวจเจอนั้นนะคะ
อืม
การ การทำหมันฝ่ายชายนี่ที่มีปัญหาคือฝ่ายชายจะกลัว
<chuckles> ค่ะ
<chuckles> ทำแล้วไม่คึก
กลัวทำหมันแล้วเซ็กเสื่อมอย่างเงี้ยถามมาเยอะมากเลย
ใช่ๆ นี่มีสองแบบน้องตัง
ค่ะ ค่ะ
มีหนึ่งกลัวทำหมันและเซ็กเสื่อม อันที่สองคือฝ่ายหญิงกลัวแฟน แฟนทำหมันแล้วคึก
อ๋อ
เออเออเออ
ค่ะ
คึกไม่หยุดนะคะ แต่เขาก็บอกว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำหมัน
<laughs>
เพราะคึกแล้วก็อาจจะไม่ ไม่ไปมีลูกกับใครอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่ามีทั้งสองแบบนะคะ
อืมอืม
ก็สรุป สรุปของสรุปก็คือว่าการทำหมันชายนั้น นอกจากไม่มีอันตรายแล้วก็เป็นการคุมกำเนิดที่ฝ่ายชายเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ชมรีเจอเนี่ยก็ฝ่ายหญิงผ่าคลอดนะคะผ่าไป
อ๋อ
สองท้อง แล้วบอกทำหมันไหมคะ
ค่ะ
บอกไม่ทำเดี๋ยวฝ่ายชายจะไปทำหมันนะคะ
อ๋อ
ปรากฏว่าฝ่ายหญิงท้องที่สามเลยนะคะ เออ
<laughs> ไม่ยอมทำเหรอคะ
คือคือปรากฏว่า
<chuckles> ค่ะ
คือเขาทำค่ะ แต่ว่าเวลาทำหมันฝ่ายชายไม่ได้เป็นหมันเลย
อ้าว อ๋อ
จนกว่าอสุจิจะหมดก็ประมาณสามเดือนหรือหลังประมาณกี่ครั้งก็ ก็แล้วแต่นะคะ เป็นสิบครั้งขึ้นไป
ค่ะ
ปรากฏว่าท้องนะคะ
เออ
ท้องคราวนี้เกิดปัญหาตอนแรกเกิดปัญหาวุ่นวายมากเลย เพราะฝ่ายชายทำหมันเนาะ
ค่ะ
ก็บอกว่าหูมีชู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไปท้องกับใครมาเนี่ยอืม
ก็ ใช่ใช่ เพราะผมทำหมันแล้ว ปรากฏว่าเอาฝ่ายชายมาตรวจอสุจิ อสุจิยังไม่หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ก็สรุปว่าทำหมันฝ่ายชายแล้วต้องตรวจก่อนนะคะว่าเป็นหมันแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็อย่าเพิ่งทึกทักนะ ว่าเออฝ่ายหญิงเนี่ยโอ้โหบ้านจะแตกเลยนะคะ
<chuckles>
แล้วก็อีกอันนึงก็อย่างที่น้องตังว่า
ค่ะ
คือเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง คุณเจ็บปวดมามากแล้ว
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะคะ ฝ่ายหญิงก็มีลูกเยอะเยอะเลยบ่นไปนะคะ
ค่ะ อา
ก็ ก็มีหลายแบบนะคะ ก็เรื่องของการคุมกำเนิดนะคะ
ค่ะ
น้องตังก็เป็นเรื่องที่ทราบกันดีว่าฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายต้องช่วยกันนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่อง เรื่องสำคัญก็คือเป็นเรื่องเบื้องต้น นะคะ ในการที่จะป้องกันการตั้งครรภ์ที่เรายังไม่พร้อมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชายท่านไหนเนี่ยนะคะ แบบแสดงสปิริตว่า เดี๋ยวบ้านเนี้ย เดี๋ยวผมทำหมันเองนะ อันนี้เราชื่นชมนะ เวลาได้ยินว่าผู้ชายคนไหนจะทำหมันเนี่ย แอบมีความชื่นชมในใจลึกๆเหมือนกันนะคุณหมอ เออ เป็นการ
เออ
ช่วยกัน
แม่น
เป็นการแชร์กันแม่นนะคะ
ๆค่ะ
อย่างน้อยก็
ค่ะๆ
คือรับผิดชอบเรื่อง เรื่องครอบครัวเป็นอีก เป็นอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ น่ารักมากๆ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊ก รายการนี้